เออแล้วเงียบเลย
โอ้ไอเฮียพอกูพิมพ์แม่งเงียบเลย
เออโดนโดนล้างเซิร์ฟไปโดนล้างเซิร์ฟไหมอะตอมิก
สวัสดี
<laughs> โดนกู atomic เลย ด่านนี้ไม่เคยแพ้
ไอสัตว์บอกจริงแล้วมึง ดู เหี้ยไตมึงดูกูนะ
เดี๋ยวก็ร้อง
กูไม่ร้อง
เมื่อวาน
ไม่เล่น
<laughs> กูไม่เล่นแล้ว
อย่าร้องเลยยังไม่เล่นเลย
<laughs>
ใครเป็นคนออกแบบด่านวะไอ้เหี้ยหน้าตบพี่พาย
ทำไมอ่ะ
เออไอสัตว์แม่งมาถึงก็คือเจอกันเลยอะเราฝ่ายกันอย่างเงี้ย
มึงดูดิ ไปทางโค้งงั้นแหละไอ้เหี้ยแทนที่มึงจะอ้อมไปหลังสุดเลย
ใช่ไหมไอ้เหี้ย
เออ
มันถนนมันก็ต่อกันนะมันก็วิ่งกันไปดิ
เออ
จุดยุทธศาสตร์มึงแปลกๆเหมือนกันนะ
แม่งเราอ้อมโลก
เพราะว่ามันเป็นหุบหุบเขาแยกไว้ก็ไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหเดือดจัด อุ้ยอุ้ยเดือดเกินเดือดเกิน
อุ้ยอุ้ย
ใคร
อุ้ยมอง
ว้าย
ตายก่อนโง่
ไม่เห็นอะไรเลย
แตกแตก
ใครตายก่อนโง่
แตก
ไอ้เดียวตายก่อนไอ้เดียวโง่
แตก หมอหมอ
หมออยู่ไหนวะเดียวอยู่ไหนวะเดียว
ไม่ยอมตายไม่ยอมตาย
หมอเหี้ยมึงออกไป
อยู่ไหน
เอ๊ะ
คนเดียวกูชุบไม่ได้มึงอยู่ข้างนอกไอ้เหี้ย
โอ้ย กูช่วยได้กูช่วยได้เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยแม่งไม่ตาย
กูมาช่วยแล้ว
ไม่ตายได้ไงวะ
ไม่เราเราไม่เสียคิวอยู่แล้วเพื่อน
แต่มันโง่นะถ้ามึงตาย
อ้า
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงดูคิวมึงกับคิวกูแล้วกันไอ้เหี้ย
หมอเอาหมอ
อย่าโม้ให้มากครับเมื่อวานก็ไม่ได้ยิงเยอะไอ้สัส
เอาหมอตายไปแล้ว
เออยิงเยอะกว่ามึงไงไอ้สัตว์
เอาจบละ
ว้ากูตายอีกแล้วเหี้ยมันมันตึงจังวะ
จบแล้วเฮีย
อุ้ยโดนยิงหลัง
โอ๊ย ใครใครยิงมึง
โอ้ texture ไม่โหลด texture ไม่โหลด
มันอยู่ตรงทางฝั่งซ้ายอะมาเต็มเลย
โอ้ เดี๋ยวกูชุบให้
เฮ้ยสวย
ยิงยิงใครไม่ได้เลย
ฝั่งซ้าย
น้องกูยังไม่ตายเลย
กูยังไม่ได้ยิงเหมือนกันกูตายอย่างเดียวเลย
กูแท้ เฮ้ยมาเข้าจุดรัวๆเลย เฮ้ยรถถังมาอีก
เดี๋ยวนะ
ยึดจุดไว้ยึดจุดรถถังรถถังรถถังใครเล่นไอ้ซอปาระเบิดใส่รถถังดิ
ยิงยิง โอ้
ใครเล่นไอ้ซอปาระเบิดใส่รถถังหน่อย
เรียบร้อย
ไอ้เฮียแม่งเอาแล้วมันยึดแล้ว
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะขึ้นอยู่
ยิงยิงไม่ได้มันยิงยิงไม่ได้
แม่งไม่ตายอีกโอ้ โอ้ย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 กูใกล้ตายแล
อยู่ตรงไหนกันวะไอ้เหี้ย
ม้องมันแม่งมันมีควันกันเว้ย
ว
กูยิงยิงมันไม่เห็นกูเว้ยมันวิ่งผ่านกูไปแล้วกูก็ยิงมันหลังมันกันเต็มเลยเนี่ย
โอ้ย
อ้ามาจากไหน Jesus Christ
โอ้ยเหี้ยสโมกเหี้ยเต็มไปหมดเลย เราเสียนะเนี่ยรีบเข้ามารีบเข้ามา
เสียเสีย
ไม่มีใครมาช่วยยึดเลยอะ
กูยึดอยู่
นอนตุยแล้ว
โอ้เสียแล้ว
โอ้ย
ไวมากไวมากเอาไม่เอาไม่เอาไม่
โอ้ยโคตรไวอะโคตรไวอะ
มุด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 
Sector Alpha is occupied by
ไม่ไหว
เดือดเกิน
ไหนไหนยิงไงเดี๋ยวไหนยิงกันสองตัวอยู่เลย
เฮีย ไม่ไหวจริง
<laughs>
เฮ้ยทำไมมันมันยึด
ยิงแม่ง
ยึดกันเร็วเกิน
คือแบบ มีระเบิดควันคือแบบไอ้เฮียทำอะไรไม่ได้เลยมองไม่เห็น
จริง มองไม่เห็น
ยึดไวเกินอะ
พยายามแล้ว มันเอาควันมาอีกแล้ว
กูวิ่งอยู่แนวหน้าเลย
โอ้ยควันจนมองอะไรไม่เห็นแล้วเนี่ย
กูเห็น
แม่งหมอวิ่งแนวหน้า
โอ้ ย
โอ้ยโดนยิงหลังไอ้เวร
อยู่ไหนวะ กูเห็นแต่ควันเนี่ย
โอ้
กูช่วย
ย
ไอ้เหี้ยปีเก้าศูนย์ไกล
คนก่อนกูช่วยคนอ้ากูยังไม่ทันช่วยคนเลย
ไม่เข้าเลย
อุ้ยมันเดือดเกินเดือดเกิน
ต้องเล่นสไนอะอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ถ้ายังไม่มีเป็นซุปเปอร์วีเท่านั้นแหละ
กูก็คิดงั้นวะ
รอกูมีเวกเตอร์ก่อน
ต้องสไนแล้ววะแต่เดี๋ยวขออีกสักหน่อย ไปเกิดตรงซักเกอร์ดีกว่า
อุ้ย รถถังยิงกู
เออ
โอ้ยเรียบร้อย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ทำไมมัน ทำไมมันเดือดกันจังวะ
โอ้โหแม่งบุกหลังมาแล้ว คือทำไมมันเดือดจังวะ
สุดก็หมด
เดือดจริง
ว่ากูยิงใครไม่โดนเลย
บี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 
อยู่ในจุดไว้ไม่ต้องไปยิงอยู่ในจุดไว้
อ๋อกูยิงไม่โดนเลย
เฮียเฮียบีสองบีสองก่อนบีสอง
ว้า
เข้าบีสองไหมเข้าบีสองไหม
กำลังเข้ากำลังเข้า
เดี๋ยวกูไปดูบีหนึ่งบีหนึ่งแย่แล้ว
เฮียมันกระโดดข้ามไปไม่ได้
Jesus ปีสองปีสองโอเค
ขนมไข่ขนมไข่วิ่งผ่านกูไปแล้ว
ฮะ อะไรวะ เอา <laughs> กูไม่เห็น
เอาวันรถ
ยิงอะไรกันตรงไหนวะ
แม่ง
อยู่ไหนวะ
ยากนะเนี่ย
ใครยิงกูวะ
โอ้โหโอ้โห
วันนี้เพื่อนกูนี่หว่าโอ้ยตัวระเบิด
โอ้โห แมนดาวแมนดาว
เล่นเป็นฝ่ายกันเหมือนโดนเย็ดตูดอะไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs>
โอ้ย
เอออย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
แบบ
นี่ไง
เอาเอา
เอาเอาตายไปแล้วกูสารชุบ
โดนอะไรอีกวะ
โอ้ยโอ้โหมันนอนอยู่กูมองไม่เห็น
โอ้โห วัดกับสไนไม่ได้เลยอะ
Jesus Christ
เนี่ยแล้วแม่งไม่ชุบกันจริง
ใช่ใช่
ชุบยับเลยเนี่ย
โอ้ยเฮียบีหนึ่งแม่งแทบ จะนี่อยู่แล้ว
เดือดบีหนึ่งแม่งเดือดอ่ะ บีหนึ่งโคตรเดือดเลย
ว้า
มันอยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นอยู่อ่ะเฮ้ย
อุ้ยกูออกจากโซนเมื่อไหร่วะ
มึงใครมึงชุบชุบอะไรเจอฟันไปดิ ไปไหนแล้ววะ
เอลเอล
ไปไหนวะฟันโมโหมองไม่เห็นเลย
เอลมีเอลมี
มองไม่เห็น
<laughs> มองอะไรไม่เห็น
มืดตึ๊บเลย
มองใครไม่เห็นเลยเอาจริง
ระเบิดอะระเบิดอะเข้าไประเบิดอะเข้าไป
มึงยิงใครกันวะในควันเนี่ยมึงเห็นได้ไงเนี่ย
อยากรู้ว่าเห็นได้ไง
ใช้โปรเหรอ
เดี๋ยวกูมีห้าสิบบาท
<laughs>
โอ้ห้าสิบบาท
โอ้
เอ้ยเอ้ยอ่า
จ่ายห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทอะไรวะ
โอนให้คุณห้าสิบบาท
โปร
<laughs> ห้าสิบบาทก็ได้โปรเลยเหรอ
คุณจะเทพด้วยเงินราคาห้าสิบบาทเราเล่น
เอาห้าสิบบาท
มีโปรล็อกเป้าไหม
เออตามไปปิ๊กด้วยปิ๊กปิ๊กทางซ้ายเต็มเลยเพื่อน
มาแล้วเป็กเกิดที่เป็กดีกว่ากู
แล้วไม่เกิดที่กู
อ้อมหลังพวกแม่งครับ
<laughs>
เออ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 ไปด้วยไปด้วยหยงบนหยงบนเป๊กข้างบนหัวเลย
เรียบร้อย
สวยสวยไปไปด้วยกันไปด้วยกันเลยไปด้วยกันไป
เฮ้ย
ไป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 
ได้ไกล
จุดเกิดมันจุดเกิดมันจุดเกิดมัน
นี่จุดเกิดมันเหรอ
โดนบีตาย
เฮ้ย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 
แม่ง
ยิงไม่โดน <laughs> กูยิงไม่โดน
ตายแล้ว ตายตายตาย
เหมือนไม่ได้เอาคมยิงแล้ว
โอ้ยกูยิงใครไม่โดนเลยจ้า
บีสองบีสองบีสองเรากำลังเสีย
ไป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  กลับ บี หนึ่งก่อนไหมกลับ บี หนึ่งเฮ้ยใครนอนตุย
The key objective must remain in our hands.
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อนแป๊บนึง
พอเข้าเบสองแล้ว
เนี่ยเนี่ยกำลังมากำลังมา บี สอง โอ้โหควันเต็มเลย บี สอง เฮียอะไรเนี่ย
เข้ามาเข้ามา
ใครนอนตุยอยู่
ที่อยู่บีหนึ่ง
กูอยู่กูอยู่ไหนวะกูอยู่ บี สองวะเนี่ยเอากูอยู่ บีหนึ่งนี่หว่า
อุ้ย เกือบมันไม่ทันกลัวปาระเบิดสโมก
เอ้าเอ้ากูยิงใครวะเอานี่ใครเนี่ย
ขึ้นหน่อย
<laughs>
หืม ร่องเยอะเลยวะ
โอ้ยโอ้ยมึงเห็นได้ไงวะ นี่ไง อ้า กูกำลัง reload
โอ้ย
หมอชุบคือหมอชนะ
หมอ
โอ้
หมอ
ไอ้เหี้ยมันจะตายอยู่แล้วสัตว์
เข้าบีหนึ่งไหมเข้าบีเราเข้าบีหนึ่งกันไหวปะ
หมอ
อยู่บีหนึ่งเนี่ยล้มอยู่บีหนึ่งเนี่ยมาชุบหน่อยเดี๋ยว
ไปไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องเกิดบีสอง
Medic Medic ไอหมอ เอาไอหมอมึงเดินผ่านกู
อย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อย
หมอมาเดินผ่านกูไปเลยมันเหยียบหน้ากูเลย
โอ้
เฮ้ยมีคนช่วยกูแล้วไอเดียวสวย
ไอเดียวไอเดียว
เหี้ยมันวางจุดเกิดข้างๆกูเนี่ยมันเกิดมาตัว
ไปเพื่อน
เฮ้ยเดียวจุดเกิดจุดเกิดนี่นี่ตรงหน้ากูเลย
เดิมเลยเนี่ย มันวางจุดเกิดข้างไงข้างบีสองแล้ว
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เออมันตายแล้วมันตายแล้ว
ยิงดิมึงยิงดิยิงดิ
มันเกิดแล้วมันก็วิ่งเข้าบีสองรัวๆเลยสัตว์
อืม
โอ้ยโอ้ยใครยิงวะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอ่
โอ้ย
มันยิงมันยิงในโม
า
แม่งมา
มันยิงในโม
มัน
ข้างหลังกูตอนไหนวะ
มันเข้ามาแล้วอ่ะมันโดดเข้ามาเลยอ่ะ
โอ้โอ้ มันวางไกลมากอะ
อู้เกิดใหม่ดีกว่า
มันวางคนละฝั่งเลยอะ
กูยิงจนเกิดแม่งพังไปแล้ว
ก็ man down man down กูก็ down
อะไรนะแม่อย่าดังเหรอ อะไรนะ ดังแล้วดังแล้ว
เดือดเดือดเกิน
ยึดบีหนึ่งก่อนมายึดบีหนึ่งก่อนมายึดบีหนึ่งก่อน
ด่านนี้มองอะไรไม่เห็นเลยอะ
โอ้ย
ยิงอะไรวะโอ้โห
ใครก็ได้เอา
โอ้โหเต็มเลย
เข้ามาหากูหน่อยเข้ามาหากูหน่อย
ไปนึงไปนึงไปนึง โอ้โหระเบิดระเบิดโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แม่งยัดระเบิดไปบ้างเนี่ย มันอยู่มันอยู่
Have been eliminated.
จุบหน่อยจุบหน่อย
ไหนวะ ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ยโอ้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 ย ไม่รู้เรื่อง
ตายไปก่อนตายไปก่อน
กูมองอะไรไม่เห็นเลยเพื่อน
มันอยู่ตรงรูเว้ยมันอยู่ตรงรูข้างหลัง
อุ้ยกูโดนระเบิดข้างหลังระเบิดอยู่ข้างหลัง
โอ้
อยู่ตรงนี้
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยมอง
เหี้ย
มันมาข้างหลัง
อะไรไม่เห็น
หลัง
มัน
เลย
เต็มมาก
มาข้างหลังจุดบีมันมีคนวางจุดเกิดอยู่นะ
มันมีจุดเกิดเว้ย
อืม
มันวางคนละฝั่งอ่ะมันวางน่าจะวางแถวหินเด็กกูมาร์คฮะ
เกิดมาแล้วเกิดมาเลยไม่มีคนอยู่ใกล้เกิดมาเลย
โอเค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 
เนี่ยน่าจะแถวแถวเนี้ย มันวางไว้อะ
โอ้โหแม่ง ปาควันจนมองอะไรไม่เห็น
โอ้โหเหี้ยระเบิดอะไรวะ
กูเห็นไอเดียวโดนระเบิด
เหี้ยช่วยด้วย ตายระวังนะรถมันมีรถ
แม่งเลยเกิดมาเลยเดี๋ยวเกิดมาเลย
โอ้มองอะไรไม่เห็นเลยอะ
เราต้องไปดักยิงไว้เหี้ยอยากไปดักยิงตรง
กูเห็นมาแล้ว
โอ้เพื่อนอยู่ว่ะสวย
โอ้โหกูได้แต่ assist
กูจะดักยิง
มองอะไรไม่เห็นเลย โอ้โหมึงยิงอะไรจากไหนเนี่ย
สไนมันอยู่รอบๆเลยเว้ย
เห็นแล้ว
พระเจ้าช่วย
มันที่เกิดมันวางมันวางที่เกิดอยู่ตรงเต็นท์เว้ยเต็นท์หน้าจุด
Forces are attacking the objective.
เห็นเห็นละเห็นมันเกิดตรงไหนแบบทันทีละ แถวแถวแถวเนี้ย
เอาแล้วไง
แถวเต็นท์ตรงเนี้ย
นะครับไปกับทูมาเนียดีกว่าครับ
อุ้ยโดนยิงหัว
ก็ยิงมึงคนเดียวนี่แหละไอ้สัส
The enemy is attacking one of our objectives.
เฮ้ยใครกระโดดไปมา
ไม่ต้องห่วง
กูเริ่มงงเริ่มงงกับทีมตัวเอง
โอ้ย ไม่รู้
เมื่อกี้มันเห็นใครวะ คิดเองบอกฉันชัดละไอ้ไอ้ไงอุ้ย double kill
อ๋อ
โอ้ย
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
มันนอนยิงอ่ะ ชมกูหน่อยใครก็ได้ชมกูหน่อย
ไกลเหรอ
อยู่ไหนวะ
โอ้โหอยู่ไกลไกลกู
เฮ้ยหมอวิ่งมาชมกูว่ะ
นี่ใครเนี่ยว้าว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 
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
ว้า
กูตกใจเดียว
ปีสองมีคน
อ๋อ
มีสองมีสองมีสอง
เอาไอเดียวจะฮีนให้ซะหน่อย
โอ้ยแล้ว
โอ้ยสามสี่คนเลย มันเกิดวิ่งเข้ามา
เอาไป
โอ้ยเฮียแม่งเต็มเลย
อ้ากูกำลังเปลี่ยนปืนใครยิงจากไหน ฮัลโหล อ้าวนอนเหมือนกัน
หมอหมอ
เอ้ยมันเอารถถังมามันเอารถถังใส่คลองมาคลองข้างบีสอง
เฮ้ย สวยสวยเฮ้ย สวย
สมองสโมกได้แล้วสโมกเข้าไปดิ
มันมามันมาไปไหนแล้ววะ ตายไปแล้วเหรอ
โอ้
ยู เอ วี อย่างเยอะเลยโอ้ยกูโดนระเบิดล้ม
โอ้ย
ตาย
Copy. Vehicle drop to target location.
มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้วจ้า
ว้า
หมอเป็นสิบคนอะตรงเนี้ยแม่งไม่ชุบ จริงนะเนี่ยไม่ชุบจริงนะ
เอาเป็กกูมาแล้วกูมาแล้ว ถ้ากูไม่ตายนะไอ้ กูขึ้นไม่ได้วะแป๊บนึงนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ย
หมอไม่ชุบจริงๆ
เย้
หมอไม่ชุบยังไงก็ไม่ชุบ
เฮ้ยมันเราจะชนะแล้วเนี่ยลองดูดิเราถ่วงได้
จริง
เอ้ยอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่ง
เออ
สามร้อย
ยืน
พูดอย่า
ตัว
ได้ปะ
เพิ่งพูด
เออมึงอย่ามึงพูด ไอ้นี่
เออ
ตอนนั้นก็เหลือเจ็ดสิบตัว
ต้องเล่นแบบฉันฉันต้องชนะแบบไม่รู้ตัวไอ้เหี้ย
ตอนนั้นก็เหลือเจ็ดสิบตัว
เออไอ้เหี้ย
ไม่เรียนเพิ่งจุดสองไงเฮีย
เออ ใครจะไปรู้มันอาจจะทีเดียวรัวๆก็ได้
อย่าอย่าอย่า
เราต้องไม่พูดเราต้องไม่พูดเราต้องเล่นเรื่อยๆแบบไม่มอง
โอ้ยมาเต็มเลย
โอ้
โหหมอเต็มเลยตรงนี้ หมอมาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย โอ้โอ้โหกูดูอะไรอยู่เนี่ย
หลัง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 
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่มีใครดูหลังเลย ไม่มีใครมองหลังเลย
ชุบ ชุบมี please ชุบชุบ
หมอ
ปล่อยตายเลยเพื่อน เข้าไปไม่ได้เยอะจัด
ไอ้ที่ ไอ้ชื่อตัวทีค้างแม่งไม่ยอมชุบเลยไม่ชุบใครเลย
เออ เฮ้ย Jesus ขอยิงบ้างเหอะ
เฮ้ยรถถังรถถังเรามารถถังเรามา
โอ้โหมึงแม่นจังวะ
ไอ้แต้มเยอะๆเรียกรถถังมาดิ
โอ้
เฮ้ย บี หนึ่งวิ่งไป บี หนึ่งเดี๋ยวนี้วิ่งไปบี
ไปแล้วไปแล้ว
หนึ่งเดี๋ยวนี้เร็ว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 
เฮ้ยมันจะยึดแล้วมันจะยึดแล้วมันจะยึดแล้ว
เดี๋ยวบีสองบีสองก็ได้คืนบีสองก็ได้คืนบีสองก็ได้คืน
ไปยืนแล้ววิ่งไปบีหนึ่งเร็ว
เออสวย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  เฮ้ยกูไปไม่ได้อีคอมแบทหมดเลยเหรอ โอ้ลงตกเป็กได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวกูเพิ่งเกิดอย่านะโอ้โหกูเพิ่งเกิด
โอ้ย โอ้ย
สโมก
เจสัส หมอ เฮ้ยชุบแล้วโอ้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 เดี๋ยวนะมึงเห็นได้ไงเนี่ย
เบลเบล
อะ
ช่วยด้วย
โอเคเห็นแล้วแล้วโอ้โหระเบิดอ๋อมีหมอช่วยละ กูมองอะไรไม่เห็นเลยนอกจากควัน
กูเรียกรถถังมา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 ขึ้นรถถังกู
อะไรวะเมื่อกี้ โอ้โห เดือดเกินเดือดเกิน
โอ้ยแล้วกูโดนยิงก่อนจะขึ้นรถถังเฮียโดนขโมยรถถังมาเนี่ย
ขโมยได้ด้วยเหรอ
ขโมยได้
เรียกมาขึ้นรถถังกูเร็วกูจอดไว้กลางสะพานอ่ะ
ยิงให้ละตัวขโมยมีคนขึ้นแล้วมีคนขึ้นแล้ว
อ่ามีคนขึ้นแล้วมีคนขึ้นแล้ว มีคนขึ้นแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวอย่างน้อยทีมเรา
โอ้
ช่วยแล้วเออ กูช่วยเพื่อนแล้วกูก็ตาย <laughs>
ว้า
เอาไอ้เป็กตายใกล้กูเลยอะ
ที่นี่ก็
ทัน บี สองอย่างเดียวเลย
ไปเหอะไม่มีใครมาช่วยหรอก
มีกูเป็นรถถังเนี่ย
ไปรถถังรถถังมาได้
อยู่ไกลอยู่ไกล
เห็นแล้วเห็นแล้วให้เพื่อนกูต้องให้เพื่อนยิงอ่ะกูยิงเองไม่ได้อ่ะ
Sector, whatever it takes.
โอ้โหไม่ตายได้ไงวะ
The enemy has taken objective Bravo two.
รถถังรถถังหนักมาด้านซ้ายใครก็ได้ยิงรถถังให้หน่อยไอ้เต๋าไปเลย้ไอ้เต๋า
โอ my god
ไปจัดการรถถังด้านซ้ายหน่อย
เดี๋ยวไอ้เราเป็นหมอ
รถถังมันจะมาฆ่ากู
เอาบีหนึ่งไปเอาบีหนึ่งก่อน
ว้าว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 รถยักษ์รถยักษ์มาแล้วกู
ใครได้มาขึ้นรถถังกูหน่อยทุกคนเลยไม่ใช่ใครก็ได้ทุกคนเล้ย
โอ ยช่วย
ขอสองคนขอสองคนเร็ว
กำลังมาบีหนึ่ง
ขอสองคนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูโอเคไป
เฮ้ยมาช่วยแล้วว่ะขอบคุณฮะ
รถถังมัน ทางสี่มันแคบจังวะ
โอ้ยเข้าหลังอีกเฮ้ยเราชนะแล้วล่ะอย่างเงี้ย
เฮ้ยชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
ไม่แน่ไม่แน่ไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยชนะแล้วมึงดูดิ อ้า
สองเยอะกว่าปีสองเยอะกว่า
อีกสองตัว
เหี้ยไปเกิดไม่ได้ด้วย
อีกหนึ่งตัวชนะแล้ว
โอ้ย
Jesus Christ
เหี้ย
ฮือฮือฮือ
ไอ้สัตว์แกอาถรรพ์เมื่อวานก่อนไอ้เหี้ย